และในที่สุดตัวละครใหม่ก็ได้ทำการอัปเดตเข้าสู่ตัวเกม One Punch Man Road to Hero 2.0 สำหรับตัวละครใหม่ตัวนี้จะมีชื่อว่า Awaken โบรอสร่าง Remove Form หรือว่าที่เรารู้จักกันดีนั่นก็คือโบรอสร่างที่ 2 แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยสำหรับเจ้าตัวโบรอสร่างที่ 2 เนี่ย มันมาพร้อมกับเจ้าตัวโบรอสร่างสุดท้าย หรือว่าร่างที่ 3 ด้วยนะคุณผู้ชม ส่วนใครที่อยากได้โค้ดใหม่ๆจากตัวเกมนี้เนี่ยบอกเลยว่าคลิปนี้มีโค้ดแจกถึง 1,200 เพชรเอาเป็นว่าก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมคลิป Review เจ้าตัวโบรอสร่างที่ 3 แบบเต็มๆ รวมไปถึงโค้ดของรางวัลก็อย่าลืมที่จะช่วยกันกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man Road to Hero 2.0 อย่างแรกสิ่งที่ผมอยากจะบอกนั่นก็คือการขอโทษและขออภัยกันก่อนเลยนะ ที่ผมไม่ได้อัปเดตเกี่ยวกับคลิปเกม One Punch Man Road to Hero เลยนะ ยังไงก็ต้องขอโทษจริงๆในส่วนนี้ แต่เอาเป็นว่านะวันนี้เนี่ยมันมีตัวละครมาใหม่เนาะผมเองก็เลยจะมา Review รวมไปถึงการเปิดกาชาหาเจ้าตัวละครโบรอสตัวนี้ให้เพื่อนๆได้ดูและรู้จักกันนะ แต่เอาจริงๆมันก็อัปเดตมาอีกตัวหนึ่งนะนั่นก็คือเจ้าตัวเกโรเกโรแต่ตัวละครตัวนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าภายในเกมของ Road to Hero เนี่ยมันจะเป็นสาย support แบบ pure ๆเลยนะ ในส่วนนี้ถ้าใครอยากจะรู้เรื่องราวรายละเอียด skill ของตัวละครของมันเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ เดี๋ยวผมจะได้ไปรวบรวมข้อมูลเพื่อมาทำคลิป Review ให้เพื่อนๆได้ดูเดี๋ยวอย่างแรกก็ขอมาบอกโค้ดให้เพื่อนๆได้รับทราบกันก่อนนะ ตอนนี้เนี่ยมันจะมีโค้ดใหม่อยู่ 2 ตัว ซึ่งแต่ละโค้ดเนี่ยมันจะให้เพชรอยู่ที่ 600 เพชรโค้ดแรกก็จะเป็น 8J T ตัวใหญ่ H F R H แล้วก็ R นะจ๊ะ ส่วนโค้ดอีกหนึ่งตัวก็จะเป็น X7R MS5 SK ตามนี้เลยนะจ๊ะ ก็สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดของฟรี อย่าลืมไปกรอกกันด้วย และเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียด skill ของเจ้าตัวโบรอสร่างที่ 2 ตัวนี้กันดีกว่า เริ่มกันที่ normal skill เลยนะครับ จะเป็นการโจมตีธรรมดาใส่ศัตรูเป้าหมายรายเดี่ยวด้วย damage 100%เมื่ออัพเต็มจะอยู่ที่ 180%ส่วน skill เสริมของการโจมตีปกติเนี่ยจะมีโอกาส 50%ที่จะทำการไล่โจมตีใส่ศัตรูที่ลอยอยู่บนฟ้าด้วย damage 110%ถ้าเราอัพจนถึงเลเวล 3 damage จะอยู่ที่ 130%ต่อมาจะเป็นในเรื่องของ Ultimate Skill เมื่อเรากดใช้ skill นี้เนี่ยเจ้าตัวโบลอสร่างที่ 2 จะทำการเปลี่ยนร่างนะครับให้กลายเป็นร่างที่ 3 และหลังจากนั้นถ้าเรากด skill นี้อีกครั้งนึงเนี่ยมันจะเป็นการปล่อย ulti cannon นะฮะโจมตีใส่ศัตรูทั้งทีมด้วย damage 450%และเมื่อเราทำการโจมตี ulti ไปหมดแล้วเนี่ยมันก็จะกลับเข้าสู่โหมดร่างที่ 2 ทันทีนะถ้าเราอัพไปเลเวล 3 damage จะอยู่ที่ 650%ส่วน skill เสริมของ ulti ถ้ามันเปลี่ยนร่างเป็นร่าง 3 เมื่อไหร่เนี่ยความโกรธของตัวละครตัวเนี้ยมันก็จะฟื้นฟูขึ้นมาเป็น 100%ทันที แล้วก็ damage ของมันเนี่ยจะแรงขึ้นจนถึง 20%ถ้าเราอัพไปเลเวล 3 damage จะสูงสุดอยู่ที่ 10%และเมื่อเราทำความรู้จักกับตัวละครของมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เข้ามาสู่ในหน้าต่างการสุ่มกาชาหาตัวละครของมันกันเลยดีกว่า ต้องขอเตือนไว้ก่อนเลยนะ
Okay.
การสุ่มกาชาหาโบลอสตัวนี้เนี่ยมันจะไม่มีการเพิ่ม rate drop ให้นะ เนื่องจากเจ้าตัวโบลอสร่างรีมูฟอร์มเนี่ยมันจัดอยู่ในหมวดของสายไร้ธาตุเพราะฉะนั้นเราเองก็ไม่สามารถล็อกเพิ่มอัตราการ rate drop ได้นั่นเองก็ขึ้นอยู่กับดวงเราล้วนๆเลย เอาเป็นว่านะตอนนี้ผมมีอยู่10คูปองก็จัดไปเลยแล้วกันนะแบบชิวๆถ้าเปิดได้ก่อนก็จะเป็นอะไรที่ดีมาก แต่ถ้าไม่ได้ก็เสียใจกันไป สรุปเลยแม่งไม่ได้ครับผมเกลือล้วนๆฮะโอ้โห ดวงโคตรแย่ แต่ถ้าให้ผมใช้เพชรยัด 2,500 เพชรเนี่ยก็ได้นะ แต่แบบไม่เอาดีกว่า ผมขอมาเปิดแบบการันตีดีกว่า นั่นก็คือกิจกรรมในการเลือกตัวละครที่เราต้องการมาเปิดหาเศษตัวละครของมันนั่นเอง และในการหาเศษตัวละครของมันเนี่ยเรายังจะมีโอกาสได้รับตัวละครของมันอีกด้วยนะ แต่อัตรา drop เนี่ยจะอยู่ที่ 0.47% เอาเป็นว่าผมขอแลกก่อนเลยละกันนะ สัก 50 เหรียญโบรอสจัดไปเลยแบบชิวๆ ซึ่งจะเสียเพชรไปประมาณ 12,000 กว่าเพชรนะฮะ แต่เพื่อโบลอสร่าง 2 และร่าง 3 ไม่เสียหายอะไรอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นกดไปเลยครับผม 20 เหรียญนะจุดๆนี้ อ่ะ จัดมาฮะ รอบแรก โอ้โห ได้มา 14 เศษเลยนะสำหรับเจ้าตัวโบลอสร่าง 2 เพราะฉะนั้นจัดต่ออีก 20 ครับ จังหวะนี้ก็จะได้มา 5 เศษ 7 แล้วก็ 8 เศษนะ เอ้า แล้วเหรียญหมดแล้วเหรออ๋อมันเปิดครั้งหนึ่งมันใช้ 20 เหรียญ โอ้โห ผมลืมดู เวรกรรมแล้วผมจะไปหาเลขจากไหนอีกเนี่ย ซึ่งตอนนี้มันก็ตัน limit แล้วนะ เฮ้ย ชิบหายแล้วผมลืมดูเลย ในนี้ผมมีลูกแก้วม่วงอยู่ 200 สามารถแลกได้สูงสุดอยู่ที่ 20 เศษ อ่ะ กดแลกมาก่อน ตอนนี้ผมขาดอีกแค่ 18 เศษเท่านั้นฮะสำหรับเจ้าตัวโบลอสร่างที่ 2 กดทีละ 2 ไปเลยละกันนะ จัดมาขอโบลอสนะลูกพ่อ โอ้โห แม่งไม่ได้ครับ ทีละ 2ได้มาอีก1เศษครับผม เหลือ 17 เศษ เอ้า17 16 15เหลือแค่15เศษครับผม เอาเหลือ14เศษฮะ โอ้โหมาอีก5 14ลบ5เหลืออีก9ครับผมอาจัดไป มารัวๆมารัวๆขอรัวๆอันหนึ่งอันแล้วก็หมดแล้วฮะตอนนี้เหรียญโบลอสโอ้โหผมขาดอีกแค่8เศษเท่านั้นครับ ตอนนี้น่าจะแลกได้นะ โอ้โหพอดีเป๊ะเลยฮะ เรียบร้อยจ้าโบลอสร่าง2เป็นของเราแล้วฮะทำการรวบรวมเศษก่อนโบรอสนี่โคตรเท่ครับน้องๆเอาจริงๆผมรักเกมนี้ก็ตรงการเปิดกาชานี่แหละมันไม่ต้องเติมไงคุณผู้ชมแค่ดองเพชรตัวละครเทพๆเราก็สามารถรับมันมาอยู่ในทีมได้นะจ๊ะใส่อุปกรณ์กันไปก่อนแล้วก็ up level เลยจ้าเป็นเลเวล60นะส่วนตอนนี้ก็สามารถยัดไปเป็นเลเวล100ได้แต่ถ้าเราอยากจะ up level มันอีกเนี่ยเราต้องไปหาโบลอสอีก1ตัวนะครับเพื่อมาปลดล็อกกรอบมันเนาะเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมเองจะได้เป็นท่าโจมตีธรรมดาเนี่ยอยู่ที่เลเวล3นะซึ่ง damage จะอยู่ที่140ส่วน ulti เนี่ยจะอยู่ที่เลเวล2 damage ก็จะอยู่ที่550แค่นี้นี่ก็ถือว่าแรงมากๆแล้วนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นผมขอมาลองของใน PVP หน่อยละกันเอาตัวแบกอย่างทัตสึมากิไว้ตรงนี้แล้วก็โบลอสนี่อันแรกเลยน่าจะไม่ตายนะ
Okay.
<laughs> เอาตัวแรดมาด้วยละกัน1ตัวอันนี้ผมลองกับพลังน้อยๆเลยนะเพราะว่าผมอยากเห็น skill มันไงเอาคูณ2ออกแล้วเปิด auto อย่างเดียวนะฮะโดนโจมตีมาโจมตีกลับไปครับ1ทีถ้าลอยอย่างนี้นะมันจะมีโอกาส 50% ที่จะไล่โจมตีนะเมื่อกี้มันไม่ติดนะฮะโอเคตอนนี้เราได้ ulti เนาะนี่เลยเปลี่ยนร่างครับผมจากร่าง2เป็นร่าง3นะคุณผู้ชมโอ้โหแล้วก็ปิดท้ายด้วยทัตสึมากิไปก่อนอดเห็น ulti เลยเพราะฉะนั้นตอนนี้เอาทัตสึมากิออกเอาโบลอสมาแค่ตัวเดียวก็พอเริ่มแรกเมทัลไนท์มาครับปุริปุริตีมาโบลอสต่อยธรรมดาไปลอยขึ้นฟ้ามีโอกาส 50% โอ้โหไม่ไล่โจมตีนะคุณผู้ชม อย่างว่าโอกาส 50% มันก็ครึ่งต่อครึ่งอะนะเปลี่ยนร่างมาเป็นร่างที่3ครับจังหวะนี้บอกเลยว่าโคตรเท่นะคุณผู้ชมสุดๆอะบอกเลยว่าสุดๆยังไงโดนยิงมาเดี๋ยวความโกรธของเราจะยังไงดีจังหวะนี้ ฟื้นฟูไม่ถึง 100% ด้วยนะความโกรธเมื่อเปลี่ยนร่างมาแล้ว โอ้มันฟื้นฟูนานเหมือนกันนะเนี่ยขึ้นมาแล้วฮะจังหวะนี้ค่าความโกรธจัดไปครับผม ulti นี่เลยทั้งทีมยิงไปฮะ cannon โอ้โหจักรวาล damage เข้าอยู่ที่ 35,000 ครับ โอ้ยังสวยครับคุณผู้ชมทัตสึมากิ ulti ไปโอ้ยเกือบตายหมดโบลอสต่อยลอยฟ้าครับจังหวะนี้นี่ไงโอกาสไล่โจมตีเห็นไหมคุณผู้ชมโอ้ยแล้วฟูบุกิจัดมาโบลอสผมแขนขาดตายไปเลยเมื่อกี้ ขอดูกันใหม่อีกสักหนึ่งรอบสำหรับรอบนี้ auto ไม่ต้องติ๊กนะจ๊ะเดี๋ยวเรากดทำให้ตายเอาเองแต่ตัวเกมมันก็โจมตีให้อัตโนมัติอะคุณผู้ชมเป็นการโจมตีธรรมดาเนาะเพราะฉะนั้นก็โบลอสต่อยไปครับผมลอยขึ้นฟ้านี่มีการไล่โจมตีด้วยของไลโน่เนาะ
Okay.
combo คู่กันเลยเมื่อฝั่งตัวลอยฟ้าก็มีไล่โจมตีนั่นแหละฝั่งผมอะ โอ้โหควิดไปนี่ไงโบลอสก็ไปไล่โจมตีให้นะครับเมื่อกี้โอกาส 50-50 โบลอสผมยังไม่ได้ ulti อีกนานเกินไล่โจมตีไปหนึ่งดอกนะเมื่อกี้โดนโซนิกปาดตายอีกแล้วครับ อะไรกันครับเนี่ยจังหวะนี้ได้แปลงร่างแล้วมาร่าง2เป็นร่าง3ครับจังหวะนี้และค่าความโกรธไม่ฟื้นฟูนะส่วนการไล่โจมตีมันจะเปลี่ยนท่าโจมตีธรรมดาด้วยนะคุณผู้ชมเห็นไหมโคตรเท่โอ้ สวยครับผมถือว่าสวยนะสำหรับโบลอสร่าง3ถือว่าใช้ได้นะฮะแต่เกมเนี่ยบางทีมันก็ Review ตัวละครยากมากนะผมบอกเลยเพราะฉะนั้นทุนทรัพย์เราเหลือเราลองเปิดดูไหมเผื่อมันจะฟุกออกไว้ทำไม่ได้อีกหนึ่งตัวคือผมไปยัดเป็นเลเวล120ได้นะถ้าจำไม่ผิดพอดีเกมนี้ก็ไม่ได้เล่นนานเหมือนกันแล้วมีสีม่วง2อันด้วยว่ะเฮ้ยมีลุ้นเว้ยขอโบลอสนะใบนี้ยังไงโอ้โหเป็น super dark ชายครับผมส่วนตัวสุดท้ายโบลอสเถอะโอ้โหบูไฟครับพี่ เอาเป็นว่าคลิป Review เจ้าตัวโบรอสร่างที่2และร่างที่3ผมเองก็สามารถทำให้ชมได้แค่นี้จริงๆนะคุณผู้ชมพอดีตัวเกมนี้เนี่ยมันไม่ค่อยมีตัวละครให้ทดลอง skill สักเท่าไหร่ยังไงถ้าใครไม่เข้าใจในส่วนไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะส่วนใครที่อยากได้โบรอสร่าง2เนี่ยผมขอแนะนำให้เอาเพชรเนี่ยมาเปิดในลูกแก้วทำนายนี้จะดีกว่านะฮะเพราะว่าโอกาสที่คุณจะได้รับโบรอสหรือเศษโบรอสมาเนี่ยมันค่อนข้างเยอะกว่าไปเปิดกาชาแต่ถ้าคิดว่าดวงดีก็ไปเปิดเป็นตู้กาชานั่นแหละเสี่ยงดวงกันไปเลยสิ่งสุดท้ายนี้แต่ก็ไม่ท้ายที่สุดก่อนจะปิดคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึง กด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน